ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีคนดูทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่channel LevDuu และเราก็อยู่กับเกม Roblox Map ที่มีชื่อว่า Pet Simulator เก้าสิบเก้า ก็วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงหัวข้อวิธีการฟาร์มเพชรใน map Pet Sim เก้าสิบเก้า กันหลังจากที่ map Pet Sim เก้าสิบเก้า นะครับได้เปิดมานะครับผมตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมารวมจะถึงวันนี้นี่ก็ผ่านมาประมาณ สี่ วันแล้วนะครับและวันนี้นะครับผมพี่เดฟก็จะมาพูดถึงวิธีการฟาร์ม diamond นะครับผมใน map Pet Sim เก้าสิบเก้า กันเพียงแค่วันเดียวเนี่ยน้องก็สามารถที่จะฟาร์มเพชรกันได้แบบจากศูนย์ไปถึงหนึ่งล้านได้เพียงแค่หนึ่งวันกันเลยเอาล่ะทีนี้เรามาพูดถึงวิธีการฟาร์มกันครับผมว่าการฟาร์ม diamond นะครับที่พี่เดฟใช้ในการฟาร์มเพชรหรือ diamond นะครับวันละหนึ่งล้านนะครับทำได้อย่างไร เรามาดูกันครับ วิธีที่ หนึ่ง คือการฟาร์มในโซน VIP ครับผมทุกคนโซน VIP จะเป็นโซนจุดที่จะมี diamond เพชรนะครับ spawn เกิดอยู่ตลอดเวลาซึ่งจะคล้ายกันกับภาค Pet Simulator X เลยนะครับโดยที่น้องๆนะครับผมจะเข้ามาโซนนี้ได้น้องๆจำเป็นจะต้องมี game pass ที่ชื่อว่า VIP ก่อนนะครับซึ่ง game pass VIP นี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่ สี่ร้อย Robux ครับผมน้องๆครั้งแรกที่น้องๆซื้อน้องจะได้รับ diamond นะครับผมหรือเพชรเนี่ยไปเลยจำนวน หมื่น diamond และน้องยังสามารถที่จะได้ชื่อของเรานะครับผมเวลาพอพิมพ์นะครับผมจะมีป้าย tag คำว่าอ่า VIP อย่างนี้เลยครับและเราจะสามารถที่มารับกล่องสมบัติ VIP Reward ตรงนี้นะครับได้ในทุกๆวันเลย ซึ่งมันจะให้เป็นกล่องสมบัติของเรามานะครับผมมีไม่เอ่ยไม่มีกล่องนั้นอ่ะเราจะสามารถสุ่มได้ทั้งเป็นเอ่อ diamond นะครับผมเป็นหนังสือ enchant และเป็นพวกน้ำยา boost นะครับหรือเป็นพวกผลไม้ด้วย ซึ่งถามว่าเอ่อ VIP ของภาคเนี้ยมันไม่เหมือนกับภาค X ตรงที่ว่าเราเดินมาที่กล่องสมบัติแล้วจะได้เงินถูกต้องไหมครับผมแต่อันเนี้ยได้เป็นกล่องของขวัญที่เราเปิดออกมานะครับผมจำนวน สาม กล่องแล้วเราก็จะได้เป็นพวกน้ำยา boost แล้วก็ผลไม้ด้วยนะครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะ สี่ร้อย Robux แล้วก็ได้เป็น VIP มารับสมบัติอย่างนี้ได้ทุกๆวันนะครับเรามาพูดถึงวิธีการฟาร์มของ พี่เดฟดีกว่านะครับเราเนี่ยครับจะสามารถฟาร์มโซน VIP diamond ตรงเนี้ยได้เลยนะครับเรามาดูวิธีการของ พี่เดฟกันดีกว่าว่าพี่เดฟนะครับผมมีการเซตอย่างไรและมีการใช้ไอเทมอะไรบ้างในการฟาร์ม diamond โซน VIP ให้ได้ชั่วโมงละเป็นแสนเลยน้องๆอันดับแรกนะครับผมสิ่งแรกนะที่น้องๆควรจะมีก็คือเป็นสมุด Enchant นะครับสมุด Enchant ของ พี่เดฟนะครับที่จะใช้นะครับหลักๆคือเป็นสมุด buff diamond น้องๆ buff diamond เนี่ยอันเนี้ยเอาให้ดีที่สุดเท่าที่น้องจะมีได้เลยนะครับน้องอาจจะเป็น diamond V diamond ไอ วี นะครับผมหรือ diamond สาม diamond สองก็ได้ ขอให้มี enchant ที่เป็น diamond นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องนะครับควรที่จะต้องปลดล็อกนะครับอย่างต่ำเนี่ยสามสล็อตนะครับผมหรืออยู่ที่ประมาณ rank ห้า rank หกได้จะยิ่งดี หรือถ้าให้ดีนะครับผมควรที่จะปลดล็อกให้ถึง rank แปดเลยนะครับน้องจะได้สล็อตใส่สมุด enchant เนี่ยมาถึง สี่ เล่มด้วยกันนะครับผมส่วนไอช่องข้างล่างนี้เป็น premium enchant slot นะครับผมอันนี้น้องจำเป็นต้องใช้ Robux ในการปลดล็อกนะครับซึ่งอันนี้อาจจะรวมๆนะครับผมจากที่พี่เดฟเติมมาก็จะประมาณอยู่ที่ สองพัน กว่า Robux เลย ซึ่งนี่อาจจะค่อนข้างที่จะเปลืองหน่อยแต่สำหรับใครที่แบบสายฟรีนะครับผมแค่ ปลดล็อกให้ถึง rank แปดก็ได้มาสี่สล็อตและเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมอ่ะโอเคครับผมเราใช้สมุด diamond buff ไปเลยพี่เดฟมีสมุด diamond buff อยู่ด้วยกันสามเล่มสามเล่มเองนะคุณดูสามเล่มครับผมน้องๆและพี่เดฟก็ยังมีอีกสมุดหนึ่งที่มันไม่ใช่เป็นสมุดที่ชื่อว่า diamond นะครับผมแต่สมุดนี้ชื่อว่า Fortune นะครับสมุด Fortune มันจะบวกอัตราการได้เหรียญที่เราได้รับนะครับผมจากการตีกล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ diamond อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเลยนะซึ่งมันจะต่างยังไงกับสมุด Enchant Diamond ครับอ่ะสมุด Enchant Diamond V นะครับระดับ Mythical นะครับผมอันนี้บอกว่าจะบวกจำนวน Diamond ที่เราได้รับจากการตีกล่องเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสมุด Fortune นะครับผมจะมากกว่าสมุด Diamond V เนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเลยก็ถือได้ว่าว่าถ้าใครที่สามารถหาเจ้า Fortune มาได้เนี่ยก็คือบวกทั้ง coin นะครับผมบวกทั้งเหรียญบวกทั้ง diamond เนี่ยคู่กันไปเลยนะครับน้องๆก็เล่มนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยอ่ะพี่เดฟก็จะใส่ไปเลยนะครับผมอ่าทั้งหมดนี้เลยนะพอใส่ครบไปแล้วใช่ไหมครับผมตอนนี้พี่เดฟมีสล็อตเหลือที่ว่างหนึ่งสล็อตสำหรับใครที่เป็นสาย เอ เอฟ เค นะครับแล้วรู้สึกว่าสล็อตมันเหลือน้องๆจะสามารถใช้เป็นเจ้าสมุดเล่มนี้ก็ได้นะครับผม magnet หรือสมุดแม่เหล็กนะครับก็คือมันจะดูดไอ้พวกเพชรนะครับผมหรือ orb ต่างๆที่เราได้จากการตีเนี่ยกระจายอยู่ตามบริเวณรอบๆเนี่ยที่บางโซนของเราเนี่ยมันไม่ถึงนะครับผมก็สามารถดูดมาได้เช่นกันนะครับอันนี้เผื่อกรณีที่พี่เดฟเจอปัญหาบ่อยๆก็คือทุกครั้งที่เรายืน เอ เอฟ เค ในโซน VIP ครับมันจะมีบางส่วนที่เป็นเพชร diamond บางส่วนเนี่ยที่มันกระจายนะครับอยู่ตรงขอบสี่เหลี่ยมนะฮะมันทำให้เราเวลาที่เราไปยืนอยู่ตำแหน่งตรงกลางนะครับมันไม่ค่อยจะดูดมาทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ช่วยตรงนี้ได้เหมือนกันถ้าหากเราใช้สมุด magnet นะครับหรือสมุดแม่เหล็กนะฮะสิ่งสำคัญที่สองนะครับผมที่ควรจะต้องมีนั่นก็คือน้ำยา boost diamond potion ครับผมคนดูน้ำยา boost diamond potion นะครับจะเป็นหน้าตาสีฟ้าๆอย่างนี้นะทุกคนเรามาพูดถึงน้ำยา potion ของภาคนี้กันหน่อยทุกคนครับน้ำยา potion ของภาคนี้ทุกคนไม่สามารถที่จะกดทับกันได้นะครับผมน้องๆไม่สามารถกดทับกันคือยังไงครับผมถ้าหากสมมติพี่เดฟใช้เป็นน้ำยา diamond potion ที่เป็นระดับ ไอ วี นะครับมันบอกว่ามันจะบวกโบนัสจากการได้รับของ diamond เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สามสิบ นาทีนะฮะแต่ถ้าหากเป็นขวดของ diamond สามนะครับจะบวก diamond ที่ได้รับนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า นาที ถ้าหากสมมติพี่เดฟกดน้ำยา potion ตัวนี้ก่อนเราจะไม่สามารถกดไอที่เป็นน้ำยาต่ำกว่าระดับ ไอ วี ติดเลยนะทุกคนก็คือน้องกดอันไหนสูงที่สุดอันล่างที่น้องกดไปก็คือมันจะหายไปเลยไม่มีผลนะฮะเพราะฉะนั้นให้เลือกน้ำยาที่สูงที่สุดก่อนละกันแล้วก็ค่อยไล่ไล่ไล่ลงไปจนกว่ามันจะไม่มีให้เราใช้ละน้องๆโอเคพี่เดฟก็จะเลือกไปเป็นน้ำยา diamond ไอ วี นะครับอ่ากดไปเลยและทีนี้สิ่งต่อไปที่จำเป็นการที่เราจะได้ฟาร์ม diamond ในโซน VIP ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับผมก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับผลไม้ส้มนะครับผมมันบอกว่ามันจะบวก diamond boost ให้เรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถ stack กันได้อันนี้ควรจะต้องมีเพราะฉะนั้นกินไปเลยทุกคนครับผมทุกคนจะเห็นสังเกต buff ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับน้องๆนี่คือ buff จำนวนเวลาของผลไม้ที่เรากดใช้ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับโอเค และอีกหนึ่งไอเทมที่สำคัญนะครับ Diamond Flag หรือธง diamond มันบอกว่าบริเวณในช่อง area สี่เหลี่ยมของเรานะครับผมทุกคนอันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ปักได้นะฮะมันบอกว่าจะคูณสอง diamond ที่ได้รับจากการตีกล่องเป็นระยะเวลา ห้า นาทีด้วยกันนะครับถือว่าเยอะนะครับคูณสองเลยนะแล้วมันต่างยังไงกับไอ้เจ้าธง Fortune นะครับ Fortune เนี่ยก็เป็นบวก diamond คูณสองเช่นกันแต่มันจะเพิ่มเหรียญที่ได้รับนะครับผมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าถามว่าเราจะเป็นต้องใช้ธงไหนครับพี่สำหรับการฟาร์มโซน VIP โซน VIP ตอนนี้มันมีแค่เฉพาะ diamond ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นเราเลือกใช้แค่ธง diamond ก็พอนะครับผมปักไปเลยเรามีเวลา ห้า นาทีโซนนี้จะฟาร์มคูณสองอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่า diamond เนี่ยผมระยะเวลา ห้า นาทีของบีฟเนี่ยจะได้ไปเท่าไหร่กันบ้าง โอเคครับผมและธงเราก็หมดแล้วครับเราได้มาประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถ้าเราคิดเป็นจำนวนในหนึ่งชั่วโมงนะครับเราจะสามารถฟาร์มได้เท่าไหร่กันเลยก็ ห้า นาทีนะครับผมหารด้วย หกสิบ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน นะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน diamond ต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ย้ำว่าในตลอดหนึ่งชั่วโมงเนี้ยเราจำเป็นจะต้องคอยปัก diamond flag อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วควรจะต้องมีน้ำยา boost potion ซึ่งวิธีนี้นะครับผม พี ดี เอฟ พี ดี เอฟ ต้องบอกก่อนว่าเฮ้ยซึ่งตอนนี้ถามว่าสุดหรือยังเรายังสามารถที่จะไปต่อได้นะครับผมจากเซตของ พี ดี เอฟ นะครับเราอาจจะอัดเป็นเซต diamond ให้หมดเลยก็ได้นะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ magnet แต่เพียงแค่เราต้องมาคอยปักธง diamond flag นะครับผมทุกๆห้านาทีเท่านั้นก็พอจะได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อ หนึ่งแสนนะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่น เลยทีเดียวนะครับผมนี่ยังไม่รวมไอ้เจ้ากล่อง VIP ข้างหลังที่เราสามารถที่จะไปกดรับได้อีกทุกๆเก้าชั่วโมงอีกต่างหากนะน้องๆเอาละครับทุกคนเราก็มาพูดถึงวิธีที่สองนะครับผมในการฟาร์ม diamond หรือเพชรของเราใน map Pet Sim เก้าสิบเก้า กันนะครับผมวิธีนี้นะครับก็คือการฟิวเอาตัวไปขายครับฟังดูแล้วคงจะงงกันนะครับว่าฟิวเอาตัวไปขายคืออะไรครับพี่ครับคืออย่างนี้ดีกว่าครับผมทุกคนทุกคนการฟิวนะครับผมมันจะอยู่ในให้เปิดยัง teleport ของเรานะครับผมและมายังที่โซนที่ ยี่สิบแปด นะครับผมซานตี้ทาวครับทุกคนว้าไปเลยตูมพอน้องๆมาถึงนะครับน้องจะเจอกับเครื่องที่เอาไว้ทำฟิวเพชรเนี่ยตอนนี้นะครับผมทุกคนหลายคนอาจจะรู้แล้วแต่น้องๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันมีตัว damage ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแรงมากที่สุดในตอนนี้นะครับก็คือเจ้าตัวไซบอร์กโดมินัสนะครับตัวธรรมดาของมันเนี่ย damage อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน ที่เป็น rainbow เนี่ยจะอยู่เกือบที่ ห้าหมื่น กว่าเลย ห้าหมื่น กว่าเลยนะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับผมคือคือเจ้าตัวนินจาแคทซึ่งไอ้เจ้าสองตัวนี้นะครับซึ่งมันจะอยู่ในไข่ใบเดียวกันกับไอ้เจ้าพวกนินจามาร์กนะครับผมและไอ้เจ้านินจาเต่านะครับผมสองตัวนี้นะฮะนี่ก็คือหาจากไข่พวกนี้เลยนี่บางคนอาจจะเปิดได้ สามสิบ ฟอง สี่สิบ ฟอง อันนี้ขึ้นอยู่กับของน้องๆนะครับผมในการอัพพาร์ทในการสุ่มไข่ของพวกเราเองเลยนะครับแต่ของพี ดี เอฟ เนี่ยตอนนี้เปิดได้อยู่ที่ ห้าสิบ ฟองต่อรอบนะครับแล้วก็มี game pass auto hatch นะครับผมหรือ auto สุ่มไข่นั่นเอง ซึ่งอันนี้ได้จากการที่เราต้อง rebirth ครั้งที่ สอง ก่อนนะครับน้องๆก็คือไปถึงโลก ห้าสิบ ให้ได้ก่อนแล้วเราถึงจะสามารถได้ไอ้เจ้าตัว part ที่เป็น auto hatch ตัวนี้มานะครับข้อดีของภาคนี้คืออะไรรู้ไหมทุกคนเราสามารถเอาตัวที่เป็นระดับ mythical เนี่ยมาฟิวหาได้ด้วยนะโดยปกติเนี่ยภาคที่แล้วมันจะฟิวได้เฉพาะตัวที่เป็นระดับ legendary ตัว mythical ที่เป็นพื้นสีส้มเนี่ยไม่สามารถฟิวหาได้นะแต่ภาคนี้เราสามารถที่จะใช้ตัว mythical ในการฟิวได้โดยสูตรที่พี่เดฟจะใช้นะครับถ้าหากพี่เดฟใช้เป็นเจ้าตัวนินจาเต่าพี่เดฟจะใช้เป็นตัวนินจาเต่าแบบ rainbow ซึ่งใครสงสัยว่าไอ้นินจาเต่า rainbow ผมจะทำยังไงครับพี่เพราะว่าผมไม่มี game pass นะครับเราสามารถเอาตัวทองนะครับตัวธรรมดาที่ทำเป็นตัวทองเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาทำเป็นตัว rainbow ได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมน้องๆทำไปเลยนะครับผมทุกๆสิบตัวเราจะได้ตัว rainbow หนึ่งตัวนะครับมาพูดถึงการฟิวกันครับทีนี้เราจะเอาตัวที่ damage ที่สุดไปขายกันครับผมคนดูเพื่อหาเพชรจากตัว damage ที่เยอะที่สุดเพราะยังไงทุกครั้งเวลาที่มันมีไข่ใหม่มานะครับมันก็จะต้องมีตัว damage ใหม่ซึ่งคนเขาก็นิยมหาตัว damage แรงๆมาเล่นกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะครับผมเราจะสามารถได้ใช้แทบทุกอัปเดตเลยคือการเอาตัวที่ damage ที่แรงที่สุดมาฟิวหานะครับผมและเอาไปขายในตลาดแค่นี้ก็เป็นวิธีการหาเพชรได้เช่นเดียวกันนะครับผมโดยสูตรหน้า patch ปัจจุบันนะครับผมพี่เดฟจะใช้ไอ้เจ้าตัวนินจาเต่านะครับที่เป็นระดับ rainbow สี่สิบห้า ตัวด้วยกันโดยโอกาสออกเนี่ยมันบอกว่าจะมีโอกาสออกเป็นไปได้อยู่ สาม ตัวด้วยกันก็คือเจ้าตัวโดมินัสเจ้าตัวนินจามาร์คและก็เจ้าตัวนินจาแคทเนี่ยสามตัวนี้ด้วยกันอ่ะเรามาสุ่มกันดีกว่าครับผมเว็บนี่ครับผมคนดูได้มาแล้วไซบอกโดมินัสนะครับผม damage อยู่ที่ ห้าสิบจุดเจ็ด เค แล้วกันอ่ะ damage อยู่ที่ ห้าสิบจุดเจ็ด เค ครับซึ่งตอนนี้ในตลาดนะครับผมนะวันที่พี่เดฟอัดเนี่ยก็ค่อนข้างที่ยังพอขายได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราเอาไปขายกันอ่ะเราจะหาไอ้เจ้าตัวโดมินัสมาขายกันนะครับผมคนดูอ่ะพี่เดฟก็จะฟิวอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะฮะอ่ะเรามาฟิวก่อนนอกจากที่เราจะได้เจ้าตัวโดมินัสแล้วนะครับผมเรายังมีโอกาสที่จะฟิวได้เป็นเจ้าตัวนินจาแคทด้วยนะซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเราก็สามารถที่จะขายได้ราคาเหมือนกันนะครับผมคนดูพี่เดฟที่เคยเอาไปตั้งขายก็ประมาณตัวละ ห้าพัน เหรียญนะครับผมณ patch ปัจจุบันนะฮะเราต้องการโดมินัสประมาณสักสิบตัวแล้วกันเราไปตั้งขายในตลาดนะครับน้องๆเอาละครับคนดูแต่นี้เราได้เจ้าตัวโดมินัสนะครับแบบลุงนะฮะสิบกว่าตัวแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าตัวพวกนี้นะครับผมไปลองตั้งขายกันในตลาด patch ปัจจุบันนะครับว่าเราจะขายกันได้หรือเปล่านะครับซึ่งวิธีการไปยังโซนตลาดนะครับให้เรา warp ไปยังโลกหมายเลขสามนะครับผมหรือ castle ปราสาทนะครับโดยเราจะเข้าไปยัง Trading Plaza ได้น้องๆจำเป็นต้อง rebirth นะครับผมหรือเกิดใหม่ก่อนหนึ่งครั้งนะครับแล้วมันจะให้กุญแจทองกับเรามานะครับผมแล้วเราถึงเอามาเปิดประตูทางปราสาทนี้ได้นะฮะพอเข้ามาก็จะมีที่เป็นโซนไว้สำหรับหมุนวงล้อเปิดกล่องคริสตัลนะครับทำตัวฮิวตัวใหญ่นะรวมไปถึงตรงนี้ครับประตูไปยัง Trading Plaza มาตามมากันเลยครับคนดูเราลองมาดูกันในตลาดกันดีกว่าว่าตอนนี้เขามีขายอะไรกันบ้างนะครับโอ้ ขายขายวะนั่นน่ะฮิวยูนิคอร์นดากอนเออไม่ใช่ประเด็นสำคัญคุณดูทุกคนมาดูตรงนี้ครับผมน้องๆนี่เราจะเห็นบางคนเนี่ยครับผมเอาเจ้าตัวไซบอร์กโนมินัสมาขายด้วยเหมือนกันเห็นป่ะนี่เห็นไหมเขาจะขายกันประมาณอยู่ที่ เก้าพัน เพชรเนี่ยครับต่อตัวนะเพราะอันนี้มันคูณสิบน้องๆสังเกตดูเขาคือคูณสิบนะฮะนั่นหมายความว่าถ้าเราจะขายเนี่ยเราก็น่าจะขายถ้าอยากจะให้ออกไวๆเราก็สามารถที่จะตั้งขายต่ำกว่าเขาก็ได้นะน้องๆอ่ะเราลองหาโซนที่เราสามารถตั้งร้านค้าได้ก่อนนะครับผมนี่ไงอ่ะตรงนี้มีคนขายอยู่แต่เขาขายแพงหน่อยแฮะอ่ะเราลองมาตั้งขายตรงนี้ข้างกันเลยตัดราคาเขาดูหน่อยดีกว่าพี่เดฟจะลองตั้งดูสักประมาณตัวละ เจ็ดพัน เหรียญดูนะครับผมคนดูดูซิว่าจะออกกันหรือเปล่าอ่ะสำหรับโดมินัสนะครับผมคนดู โอ้โอ้นี่คือยังไม่ทันตั้งร้านเสร็จเลยซื้อออกแล้วเหรอเห็นไหม เจ็ดพัน เหรียญตั้งก่อนราคาคนข้างๆเทคนิคของพี่เดฟในการตั้งร้านค้านะครับโดยปกติผมมันจะใส่ได้ตั้งได้เพียงแค่สี่สล็อตเท่านั้นถ้าสมมติบอกว่าเอ้ยเราอยากขายเกินมากกว่านี้เราจะทำยังไงครับผมคุณดูเราก็สามารถที่จะรูดตรงนี้ได้เหมือนกันแต่ข้อระวังนิดนึงนะครับผมน้องๆถ้าหากเราเลื่อนสองจำนวนตรงนี้แล้วเรากด confirm นะครับอันนี้หมายความว่าเราจะขายสองตัวนั้นนะครับผมในสล็อตนั้นราคาที่เราจะตั้งเนี่ยจะไม่ใช่ต่อตัวละเราก็ต้องบวกไปนะว่ามันคือตัวเท่าไหร่สมมติเมื่อกี้พี่เดฟตั้งขายตัวละ เจ็ดพัน นะครับผมเราก็ต้องบวกกันไปเป็น หมื่นสี่พัน นะอ่ะโอเคตั้งไป หมื่นสี่พัน ดูซิจะออกไหมอ่าและพี่เดฟก็จะตั้งอีกสล็อตหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยออกว่ะหมื่นสี่แบบสองตัวเฮ้ยออกเฉยเลยอ่ะใช้ได้ใช้ได้อ่ะตั้งอีกอ่ะตั้งอีกสองตัวเป็นสล็อตละสองตัวเลยมาหมื่นสี่หมื่นสี่สองตัวหมื่นสี่สองตัวหมื่นสี่อ่าสองตัวหมื่นสี่สองตัวหมื่นสี่ออกไหมออกอ่ะเฮ้ย เฮ้ยได้แล้วนะเนี่ยทุกคนเพราะเราขายถูกไงเพราะเราได้มาง่ายครับผมน้องๆเพราะเราฟิวได้มาง่ายครับมันเหลือจากการที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมเราก็สามารถเอามาหาเพชรได้นี่ขนาดพี่เดฟนึกว่าจะขายไม่ออกแล้วนะฮะยังมีคนซื้อด้วยนะเนี่ยขายตัวละ เจ็ดพัน เอาซื้อไหมนายซื้อด้วยโอ้โห โอ้โห easy money คนดูราคานี้ต้องบอกก่อนว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะครับผมน้องๆแต่พี่เดฟตั้งขายถูกกว่าคนอื่นเขาเนี่ยประมาณ สองถึงสาม พันเนี่ยมันก็ขายได้สิเห็นว่าสังเกตอย่างหนึ่งนะครับขมวลทำไมร้านข้างๆพี่เดฟเนี่ยคือก็ไม่ได้ตั้งราคาแบบแพงมากนะเพราะมันก็คือราคาที่บอกว่าตอนนี้ในตลาดก็น่าจะราคานี้อยู่ประมาณตัวละหมื่นเหรียญนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าตัวโดมินัสเนี่ยแต่ด้วยความว่าเขาเห็นมันเป็นจำนวนห้าตัวแล้วราคามันค่อนข้างสูงบางคนเขาก็แบบโอ้มาเห็น ห้าหมื่น ก็อาจจะกดไม่ไหวเขาอาจจะต้องการแค่ตัวสองตัวนะครับวิธีการของพี่เดฟเนี่ยก็เลยจะตั้งทีละหนึ่งตัวนะครับผมสังเกตดูนะพี่เดฟจะตั้งทีละหนึ่งตัวเท่านั้นเลยนะโอเคครับผมนี่ก็คือเป็นวิธีการหา diamond ของพี่เดฟนะครับผมจากตอนแรกที่เราเปิดคลิปแบบเรามีเพียงแค่ แปดแสน เท่านั้นนะครับตอนนี้เราได้มา สองแสน เลยนะครับใช้เวลาเพียงแค่ชั่วโมงกว่าๆเองนะครับผมรวมฟิวรวมอะไรแล้วเนี่ยก็คือเบ็ดเสร็จเนี่ยสองชั่วโมงนะอ่ะก็ได้แล้วนะครับถ้าหากทุกคนนะครับผมชอบคลิปนี้และอยากให้พี่เดฟทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ map Pet Simulator เก้าสิบเก้า อีกนะครับผมยังไงก็ช่วยฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมสงสัยอะไรคอมเมนต์บอกได้เลยแล้วเราจะทำคลิปให้คุณอย่างแน่นอนวันนี้พี่เดฟต้องขอตัวลาก่อนครับไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายวู้